ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อทางด้านของฝั่งสื่อต่างประเทศทึ่งไทยหนึ่งเดียวติดโผแปดแข้งอายุน้อยที่สุดของเอเชียเมื่องานนี้ซิวาแม็กเซจติดโผแปดแข้งอายุน้อยที่สุดของศึก ยู เจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ซึ่งซิวาแม็กเซสดาวเตะลูกครึ่งไทยเวลจากทีมเยาวชนแมนยูติดโผหนึ่งในแปดนักเตะที่อายุน้อยที่สุดนะฮะที่จะลงสนามในศึกฟุตบอล ยู เจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ซาอุดิอาระเบียโดยเจ้าตัวนั้นมีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่ากับผู้เล่นดาวรุ่งจากชาติอื่นๆอีกเจ็ดรายและก็ได้รับการจับตามองอย่างมากจากสื่อต่างประเทศที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์และก็ค้าแข่งอยู่กับสโมสรระดับโลกในครั้งนี้เลยนะโดยทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีภายใต้การคุมทีมของเจเด็ดมีลาภเตรียมที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบ เมษายนโดยทีมชาติไทยถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน และก็จีนโดยการแข่งขันในครั้งนี้จะคัดเอา แปด ทีมจากทั้งหมด สิบหก ทีมเพื่อจะคว้าตั๋วไปแข่งขันฟุตบอลโลก ยู เจ็ด ปีที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแฟนบอลไทยเตรียมจะส่งแรงใจแรงเชียร์ทัพช้างศึก ยู เจ็ด ปีและก็ติดตามฟอร์มของซิวาแม็กเซชหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ซิวาแม็กเซชไม่ธรรมดาเลยนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกุลิสรา-แพรวาสองแข้งชบาแก้วหวังที่จะพัฒนาการเล่นให้เต็มที่เพื่อจะไปลุยทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะเมื่องานนี้สองแข้งสาวฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ชี้บรรยากาศในทีมเป็นกันเองหวังจะโชว์ฟอร์มออกมาให้ได้ดีที่สุดในครั้งนี้ซึ่งชบาแก้วชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของฟูโตชิเอเคดะเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องณใจฟ้าอะคาเดมี่จังหวัดลพบุรีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล ซี เอฟ เอ ทีมไชน่าอินเตอร์เนชั่นแนล วูแมนฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพยังชุน สองพันยี่สิบห้า และวันที่ สาม ถึง เก้า เมษายน ณ เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน ซึ่งการซ้อมวันนี้จะเน้นเป็นเรื่องการสื่อสารกันทั้งเกมรุกและก็เกมรับโดยกุลริศราลิ้มปราบวณิชนะฮะกองหน้าจากสโมสร บี จี ซี บัณฑิตเอเชียเปิดเผยบอกว่าการซ้อมที่ผ่านมานั้นเริ่มจะปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วในครั้งนี้เรื่อยๆด้วยนะครับตามแผนการตามสเต็ปที่โค้ชวางไว้ส่วนตัวอาจจะมีความรู้สึกกดดันบ้างเล็กน้อยเพราะขึ้นจากมาจาก ยู ยี่สิบ ปีแต่จะพยายามทำให้ดีและไม่กดดันให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ชุดนี้มีเพื่อนขึ้นมาจากทางของทีมชุด ยู ยี่สิบ ปีหลายคนทำให้บรรยากาศเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเป็นครั้งที่สองของหนูที่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่มีพี่ๆจากสโมสรเดียวกันด้วยทำให้เล่นไปกันเองมากยิ่งขึ้นทีมชุดนี้รุ่นราวคราวเดียวกันหลายคนถือเป็นเรื่องที่ดีตอนที่เราเล่นด้วยกันในทีมชุด ยู ยี่สิบ ปีมีการพูดคุยและก็เคยเล่นร่วมกันได้ดีสภาพร่างกายพร้อมกันมากๆเลยค่ะกับการซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้จากฟอร์มในลีกที่ทำผลงานได้ทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเป้าหมายในการเข้าแคมป์จะทำให้เต็มที่ให้ดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้เพื่อที่จะมีชื่อไปจีน กับพี่ในครั้งนี้จงได้ด้านแพรวานุชนาบีกองกลางจากสโมสรกรุงเทพเปิดเผยบอกว่าการซ้อมที่ผ่านมานั้นหนูรู้สึกสนุกและก็ได้พัฒนาตนเองเพิ่มมากขึ้นพี่ๆในทีมทุกคนนั้นให้คำปรึกษาที่ดีพวกเราเองก็พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันชุดนี้ก็มีหลายคนที่อายุใกล้เคียงกันเข้ามาทำให้บรรยากาศค่อนข้างที่จะสนุกและก็ไม่ค่อยกดดันอะไรมากมายนักการปรับตัวถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งสภาพร่างกายและก็จิตใจแคมป์นี้โค้ชให้ลองเล่นหลายตำแหน่งเช่นแบ็คขวาก็รู้สึกว่าสนุกดีและก็เป็นอะไรที่เรานั้นไม่เคยได้ฝึกซ้อมกันมาก่อนด้วยในครั้งนี้อย่างเกมรับที่ก่อนหน้านี้อาจจะยังทำได้ไม่ดีพอสภาพร่างกายก็ถือว่าแข็งแกร่งและก็แข็งแรงขึ้นกว่าแคมป์กันก่อนส่วนตัวตั้งเป้าหมายที่อยากจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีดังต่อไปนี้วันที่ห้าเมษายน แซมเบียพบกับไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีณศูนย์การกีฬายงชวนช่องถ่ายทอดสดทางช่องอประกาศให้ทราบกันอีกครั้งในภายหลังวันที่แปดเมษายนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคู่ชิงอันดับสามณศูนย์กีฬายงชวนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีคู่ชิงชนะเลิศณศูนย์กีฬายงชวนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชัยวัฒน์ยันเป้าหมายต้องช่วยช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีไปฟุตบอลเยาวชนโลกในครั้งนี้ให้จงได้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับผมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นณสนามยังเพรมาพีพีมาเนนส์แคมป์ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีลงฝึกซ้อมต่อเนื่องที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบห้า เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพที่ซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนโดยครั้งนี้มาสเด็จเจเด็ดมีลาภแม่ทัพของช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีเน้นไปที่การเตรียมแท็กติกสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายเป็นแกนหลักในครั้งนี้จุดนั้นชัยวัฒน์เงินมาเผยเป้าหมายของรายการนี้บอกว่าตอนนี้เราก็พยายามจะเต็มที่ทุกการซ้อมพยายามจะซ้อมให้เหมือนกับแข่งทุกนาทีก็คือการแข่งขันอยู่เสมอเราก็ได้ดูวิดีโอของอุซเบกิสถานแล้วจุดแข็งของพวกเขาก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทั้งจากการเป็นรับเป็นรุกและจากรุกเป็นรับพวกเขาทำได้ดีมากเลยนะรวมไปถึงลูกกลางอากาศที่เราต้องทำให้ดีกว่าในครั้งนี้จุดแข็งของเราก็คือเทคนิคส่วนตัวกับทีมเวิร์กการสื่อสารส่วนใหญ่ผมคิดว่าการเตรียมทีมชุดที่ผ่านมา ช่วยพวกเราได้เยอะมากเลยครับ ทุกคนเองก็พยายามจะปรับตัวเข้าหากันให้กำลังใจกันตลอดในครั้งนี้ เป้าหมายของผมตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียนั้น คือการไปฟุตบอลโลก และคิดว่าเพื่อนร่วมทีมก็น่าจะเหมือนกันที่จะพยายามทำให้เต็มที่และไปอยู่จุดนั้นให้จงได้ ฝากแฟนบอลชาวไทยเชียร์ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี ผมอยากจะพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้นะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสาย เอ มีดังต่อไปนี้ วันที่ สาม เมษายนพบกับอุซเบกิสถาน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามโอคาสเตเดียม วันที่ เจ็ด เมษายนพบกับซาอุดิอาระเบียเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาของประเทศไทย คืนวันที่ หก ณ ณ สนามคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียม และวันที่ สิบ เมษายนพบกับจีน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามโอคาสเตเดียม ทุกนัดถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกและก็ทีสปอร์ตเจ็ดในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ สู้ๆนะ พวกเจ้าหนู ยู สิบเจ็ด ปี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมิเกล โรดริโกเปิดเผย ความพร้อมโต๊ะเล็กช้างศึก ก่อนจะลุยศึก เอส เอ ที ฟุตซอลในครั้งนี้ โดยการนี้ที่สนามฟุตซอลชั้น สอง อาคาร เอฟ เอ Thailand ฟุตซอลทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเน้นหนักในด้านของแท็กติกการเล่น เตรียมความพร้อมก่อนจะลงแข่งขันรายการ เอส เอ ที ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง เมษายน ณ เทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช จังหวัดนครราชสีมา โดยมิเกล โรดริโกกุนซือชาวสเปน ของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกเองนั้น ได้อัปเดตความพร้อมของทีมบอกว่า อย่างแรกเลยนะ ผมอยากจะขอบคุณทั้งโค้ชและก็ประธานของทุกสโมสรที่ส่งนักกีฬาเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติ ผมเข้าใจดีว่าช่วงนี้อยู่ในช่วง pre-season ก็อยากจะขอบคุณทุกสโมสรที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปล่อยตัวนักเตะมาช่วยทีมชาติ ผมเองนั้นรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก การฝึกซ้อมหลายๆอย่างของทีมยังคงอยู่ในช่วง pre-season ผมก็ได้มีการพูดคุยกับโค้ชของแต่ละสโมสรไปด้วย ว่าแต่ละทีมนั้นมีการซ้อมเป็นอย่างไร หนักเบาแค่ไหน การซ้อมของกับทีมชาติจะไม่เข้มข้นมากในเรื่องของสภาพร่างกาย เพราะว่านักเตะต้องซ้อมกับทั้งสโมสรและก็ทีมชาติ แต่เรานั้นจะเน้นไปที่แท็กติกมากกว่า เพราะว่าต้องคำนึงถึงเรื่องอาการบาดเจ็บนักกีฬาในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย และก็พยายามที่จะปรับให้นักกีฬาเล่นในสไตล์ของทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ สำหรับของเรื่องการตัดตัวในรายการนี้เราจะส่งรายชื่อผู้เล่นทั้งหมด สิบหก คน โดยแต่ละแมตช์นั้นจะสามารถส่งลงสนามได้ สิบสี่ คน และก็หมุนเวียนสลับกัน สอง คน ตอนนี้การแข่งขันภายในทีมสูงมากเลยครับ แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ลำบากใจในการตัดตัว ผมจึงขอรอจนถึงวันสุดท้าย วันที่ หก เมษายน ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกนักเตะชุดสุดท้าย และก็เดินทางไปแข่งขันในวันที่ เจ็ด เมษายนกันต่อไป สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เป็นศึกในระดับ FIFA International A-Match ที่มีผลต่ออันดับ FIFA Ranking และก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมก่อนจะสู้ศึกใหญ่ในปีนี้ ได้แก่ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน และก็ซีเกม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ